สบายดีพี่น้องสุขุสุขคน
โอ้ยเจ็บหลังเจ็บแอวพี่น้อง
เพิ่นได้หลานสองคนเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องคนละ
สบายดี
ใส่เบิ่งเอน้อยเนาะ สบายดีแม่ สบายดีป้าแม่
อ้าเอาโควิด
เอา ยกำลังเห็นได้นี่ได้
อยู่ใช้ผมไปหาเงินน่ะได้หลายแล้วมาซื้อไข่
เอา
หาก็ได้
ย
กูกินนะ
เช่าสองมื้อ
แล้วสองมื้อ
เฮ้ยเบียดสองสามมือเนี่ยนะเอ้ยโบราณ
เฮ็ดแตะอ้อยอยู่
ไอเดียชัวมา
อ๋อมันมีแต่
อันนี้ก็เมืองน้องไอ้พี่น้อง อ่า ใช่น้องอ่ะเบิ่งโน้นนะเพชร อ่าดีใจแล้วนะเพิ่นได้น้องงามเนาะ ผู้เฮ็ดแตะอ้อยอยู่อื้อดังโด่งอีก ลูกไผวะ ฮะ ลูกไผวะ ลูกแม่วะ
นี่ลูกชาย
ไม่ใช่ ดีใจบ่น้ำเพชรได้น้อง ดีใจบ่
เบอร์เลย
ผู้ชายเห็นบ่ อ่าค่อยว่าแล้วผู้ชายท้องเจ้าค่ะ ขี้สะบือสวดละชาย ผู้นี้เด้ลุบบ่ คันลุบไม่ยิ่ง
โอ้ชัว
อีหลี
ชัวไปยิ่งพัวให้พัวเฮาแห้งอยากได้อยู่
ผู้หญิงขี้สะบือลุบ เจ้าของอันได้บักเด้ก็ยังขี้สะบือสวดได้
เนาะ
อันคนไทยก็จะทวงอยู่ไทยอยู่ร้านอาหารนะเขามากินเขามาลิ้นนะเขาถามว่าท้องขี้สะบือจะสวดแล้วลุบเขาถามสวด สวดผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ถ้าไปเอ็กโกเสียเงินเขาเว้า
เออ
<laughs> อ๋อฮะ เจ้าของก็ได้มันก็ ขี้สะบือสวดขี้สะบือลุบแล้วไม่ยิ่ง
ท้องมันใหญ่คักท้องใหญ่กับบ่แม่นมาสวดประจัก
อย่าชวนน้องน้ำน้องนะ
บ่ถ้ามันสวดมันสวดมันเห็นแล้วแหละก็มันก็สวดกับโก้เป็นของเพิ่นหั่นน่ะ
ไม่ได้สวดแล้วอันนี้ ลุบแล้วอันนี้เชื่อ
เออ ขนาดของอันของอีตุ้ย
อย่าไปชวนมันจังว่า
ของอาตุ้ยก็ยังจะขอยังผู้ชายอยู่ขอยังเว้าขี้สะบือสวดแล้วเพิ่นก็เลยก็สวด
เออเป็นตะแพงเป็นตะแพงเนาะสามโล
นั่นล่ะเบ้อ สามโล
มันคงได้กิน
สามโลสามโลป่ายสามโลห้าใช่ไหม
มันไป มึงมันไปอันน้ำผัวมันผัวมันขี่รถดอก โอ้จะตกออกแล้วทางหลังอันนี้วะโพดแล้วบักคูนวะ
เบิ่งยาลำเหรอ
เจ้าเห็นและบ่ตอนไปหาไม้เกษตรเฮาก็ผัวเฮานำหลัง
โพดแล้ววะ แล้วเอานั่นนี่แหละ โอ้ยยังอันแน่ตายกันนะกระโดดเป็น
อ้าวหาอยู่หากินเนาะ
หาอยู่หากินส่งพ่อเมียแหละไปขี่รถจักรผ่านหนทางยากได้มีแต่ลูกเสียโพนจักขี้ตมบักลายๆหนึ่ง
เออทางยาก เออ
มันรูปโพนผัดทางหลังกับบ่มีได้จับอีกได้
อ่าบ่ได้จับนะบ่ได้ซ่อนะเต้นไปเรียนๆติด
บ่มีขันนี่
ลูกมันบักง่าย
นั่นแหละบ่เฮ็ดแต่ศพกับสีชมพูอีก
อืม
ขาวอีกอันนี้ศพสีชมพูลิ้นเด้อ
ที่ใดสุดสิ โอ้เชี่ยผัดขาวแท้
ห่าน
นั่นตัว
โอ้เจ้า
คุณโทษ
ก็ยังมาตื่นอีก
จะว่าซ้ำนี้เห็น
ตัวยังตื่น
เจ้าบ่ได้เห็นเมื่อคืนนี่เห็นขาวทั้งบวกคนนี้อีก
เออแสดงว่ามืออื่นมือนี่ดำลงดำลง
ว่าอันนี้มันถึกล่มแล้วอันนี้มัน
ผู้ชายปะ
ถึกลมได้
ผู้ชายอ้าวผู้หญิงผู้ชายแล้ว
ผู้ชาย
เออสลับกันเหรอเออ
มันซับหญิงซับชายนี่มันก็
เออ
ดีละ
ดีแล้วซับหญิงซับชายดีสุด
คักที่สุด
เมื่อคืนได้
ตั้งชื่อ
ว่า
เห็นขาวเห็นอ้วกยาก
เลยปะ
ถ้าปะถ้าเอาวนพุ่นเลย
หักเบิ่งหน้าตาจะคือ
อาโอน อาโอนสิตั้งให้
โอ
จะคือ้แม่ แม่มันได้ อันน่ะนะจะน้อย
โอ้ยถ้ามันอัน
จักหน่อยก่อนเลย
อันนั้นพูน
ฉะนั้นมันก็แปลงหน้า
จังเบิ่งออกเออ ตัวนี้ยังบุ
บอกกันว่าโอ
ยังทึกแท้กลางบ้านผู้หลายกว่าตอนนี้
้ยว่ะ โอ้ยไปเนี่ยตุ้นเลยมันกระดักกระดอแล้วก็ขับรถในว่า
อันนี้แหละตัวเฮาหา
แล้วทำบริโทรมาเลยบ่
บ่เลย
บ่
อืม
ไปขายใกล้เนาะสุเพิ่นเนาะ
ไปปิ้งไก่
เจ้าของไปมื้อหนึ่งมื้อที่สองเขาก็ไป
ฮะเดี๋ยวไปไปไทยเมื่อกี้นี่
มาเลยดิ
เอามาวานซื่นนี่
มาเลย
มาไวแท้
ไป
มาไว
เรียกมัน
งานบ่ได้เฮ็ด
บุคงที่มันบุปานใดนะ
มันบ่คงที่ฝนตกก็บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ ไปก็บ่ได้เงิน
เจ๊จะไปกับไปแล้วเขาปนุกของเขาให้อยู่ได้คน
โอ้คิดตุ้นนอนเผาอยู่นี่แล้วเนาะ นี่แหละนอนเผา
อันนี้ อานุกอยากได้คนไปนำเขาบ่โทรหาเขาแทน
ถ้า
โอ้ย
ถ้าดูได้
แฟนมันยังเซตมาบอกอยู่มันว่าว่าเขาเอาคนแล้วจะเซตบอก
เออ
เขายังไปเอาคน
อืม
ถ้าเข้ากระทาคนออกเลยค่ะ
ถ้าไปก็ ก็คือว่าแล้วเนาะคำนุ่งมันอยู่ได้เนาะไปดูไปคืนกันไปคือว่านั้นเพื่อสิ
อ้าว
โอ้ยเด็กเล่นถึงคืนก็ได้แล้วคันเถอะ
ขายแล้วเพื่อสิเลิก
ไปคืนก็ได้
กินข้าวเมื่อคืนนี่ผัวข้าวสองโมงกินข้าว้สามโมง
โอ แสดงว่า
เออ
ข้าวเมื่อคืนนี่ได้
บัดลุกตอนเช้าเด้ซะ
กินข้าวหกโมง
เออ
มาเด้
มันเลิกกะสิบเอ็ดโมง
เออเอามาตามเครื่องบ่ได้ขายบ่ได้ขายหั้นแหล้ว
เอาบ่เข้าคนมวยอ่ะ
ตามคนเที่ยวหมดนะ
อืม
เข้าหุงหรือยาบ่
กินน้ำจากหม้อหาอาไทย
ชอบนี่แหละนะ
มื้อหนึ่งจักหม้อ
มือจักเลย
เอ้ากำหนดแลก็สิตั้งตั้งเอาจักหม้อก็เอาจักหม้อเลยแหละ
อ่ากับเบิ่งก็
ตั้ง
สามหม้อ
แล้วท่านได้คำ ยันสี่หม้ออยู่แต่นี่หาคำ
เออถ้ากินสี่หม้อก็สี่หม้อเลย ถ้ากินสามหม้อก็สามหม้อเลยได้
มือออกละห้าหม้อ
มือออกละห้าหม้อ <laughs> หม้อใหญ่เด้อโจ้เจ้าของก็ส่ำนั้นล่ะหม้อซึ้งส่ำนั้นเจ้าของ
ว่าจะกินชามหม้อ
สามก็หม้อนี้หม้อที่สองก็เจ้าก็ค่อยกินใกล้จะฮอดหนึ่งโมงแล้วเจ้าก็ตั้งหม้อใหม่แล้วก็ทำเลย
เออ เออทำเลยพอกิน
กลางคืนแล้วตั้งอีกหม้อนึงก็ไปนับดอกอันหม้อนะ
อันนั้นกินลิ้นอ่ะนะคะ
กินลิ้นไปซื้อแล้วย่ามันกินอืม
ใส่เครื่องหม้อก็ได้ แต่เพอบ่กินซ้ำเจ้าของอ่ะนอนเลย
ไม่ใช่เต็มแล้วแหละ
กลางคืนฮะไปกินเลยค่ะ
เออ
อ่าตั้งตั้ง
นอน
ตั้งแล้วนอนแล้ว
เมียนตอนนะคะ
ค่ำปุ๊บเลย
บางทีเราชวนหัวเมื่อมาบักคืดยากก็มีกิน
กินข้าวแล้วก็ กิน
เอาอยู่เย็นเท่าเดียวกลางคืนก็มี
คืนนี้ฮะหม้อนึง
ฮักยาเพียงหาใส่
ตักยาไม่ใช่เหรอครบชุด
เออ
อันยาลิเฟ่
เออ
บานจอด ยาดีมดลูก
อ่า
เขาพระมาหามาให้แต่คูเซ
อ่ายังมีดายาของดีอยู่เด้อพุ่น
ไม่แดงเถอะนะ
ไม่แดงใส่เอาแกนมันแซ่บ
แกดมันบนเนี่ย
นัว เออ ใส่หลายๆรส นัว
บางบางคนว่านางมัน
ไปใช้ถอยหลังไป
หน้ามัน
นางมัน
นางมันไม่เด้อ ไม่เด้อนางมัน่
อาตัวที่มันขาวหลุดขึ้นเครื่องกลางหูเฮาก็บ่ฮู้
ก็เป็นยังไงล่ะ
เนาะ
เด้อยิน
เออ
ยินแม่ว่าให้ผัวเฮาไปเอานางมันค่ะ
เออ
หักบางโก้กับผาดนางนี่ทั้งผาดทั้งขมนางมันค่ะ แกนมันละ
เฮาสิเอาแกนมันสึมันนัว
คือแกนมัน
บางกกกาหอม
อืม
นางก็ได้คือเดียวก็แกน
มันบ่คือแกนมันนะ
แกนก็ขึ้นอยู่กับบางกกบางกกกับแกนมันก็บ่แซ่บ คือเฮากินแต่ขัวเฮาไปเอาไว้เถอะคมติดลิ้นเฮา
เฮาก็เย้ยแล้วเฮาก็อะไร
คลั่มก็ได้เราหาขนาดเราบ่คลั่มก็กินหัวข่ากับ
เอ้
ข้าวอะนะฮะ
ยเฮ็ดตาอ้อยอยู่ คนน้อยหักเกิดจากโมงคืนนี่
สิบโมง
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงกลางคืน
สิบโมงเช้าหา
สิบโมง ปีเสือ ปีขาน เสือมาหากินกลางเว็นกลางคืน
เกมมันนะนะ หยดอยู่
นั่นละเบ้อ
บอกกับบำรุงหลายแบบนี้แหละดูออกมา
อืมไผบำรุง
จาก
เจ้าให้บ่ยังกินนมกินหยังฮะ
<laughs>
ค่อยบ่เจ้าเห็นค่อยกินไปสั่ง
ได้กินบ่ ซื้อมาอยู่เฮือนหาผัวซื้อมาสองแพ็คเมียท่านกินแต่ปองเดียว
ผัวผัวกินเบิด
บ่หลาน
<laughs> หลานบำรุงทา
หลานบำรุงนี่ค่ะ
<laughs>
ค่อยบ่มีไปกินนะก็บ่มีเงินซื้อ
เออ
อีน้ำเพชร
นี่น่ะ
เฮาบ่
ได้ค่อยบำรุงได้นม
มัน
เฮาบ่ได้
มี
มันบ่มีไข่เนาะเนาะ
บำรุง
มีบ่ไข่
เฮากินแต่ส้มเฮาลูกเฮาอะมักส้มนี่เห็นบ่เฮาตำแค่เฮาอยู่แล้วเฮาตำแล้วผู้เดียวเฮาก็กินบ่หุ่งหน่วยห้าแต่นี่ผู้เดียวยังเบิด
อีน้ำเพชรดอกเฮายัง
อ้าวอย่า
ชื่อนมชื่อหยังมากิน
ข้าวปุ้นค่ะเป็นโลกินผู้เดียวนะเคยกินกับตาเขียวใช่ก่อนยามันยาก
อืม ผู้ชายได้ กินแล้วกินหลาย
ลูกเฮาก็ยังบ่ได้มีไข่
เขาค่อยพะบ่เลย
กินแล้วกิน
ไม่กินหลายได้นี่จ้ะ
กินบ่เล็กจิบจ้อย
อืม
กินแล้วกินบ้านเดียว
คือผู้หญิงนี่แหละกินนะ
ผู้หญิงแล้วกินไปยิบจ้อยแม่หญิงค่ะ
กิน กินมะยอกมะแยกดิฉันเราก็บ่เลือกเครื่องมียิ่งไว้เลยกินมะ
เออ
อ้าว
แยกแม่เฮาไปกินกินอหลีหา
เขา บ่คือแล้วเขา อาตุ้ยหาเราถือพาเรากินหลายชมก็กินแท้ๆอันนี้กินยังก็บ่ได้นะแช่มาหกแช่มาหกตั้งแต่ตั้งท้องมัน
ป๊า เว้า เว้าจะกินช่วงเมื่อพื้นกินข้าวนะกะแกงถ้วยนึงไว้ทางหลังผู้เดียวค่ะยา
มีมันแล้วเนาะกินยังบ่ได้เลยบาดนี้แช่มาหก
ช่วยเข้า
กินอยู่นะคือว่าแล้วกิน
ได้ได้วิทย์แล้วสบายนะ
สบายอะไร
<laughs> ขี้งอมันเจ็บเออก็ได้เห็นยาใจถ่ายบ่โอ้ยเจ็บตาแล้วทุกคน
ใครดอกเราบ่ฮ้องบ่โอ้ยข้าจะไปเว้า
เจ็บตาคิดว่า
บ่ฮ้องแหละปานบ่ยิน
อืออือ
ห้องดังเพิ่นอ้ายหมูเนาะ
เนาะ <laughs>
คอยห้องแล้วแหละ
ถ้าจะ
คอยฮ้องแล้วเถอะ
ทับเลยเฮาเถอะเลยเว้าแล้ว
เออคันอยู่ห้องหมอเชก็คือคือเดียวแหละนี่ก็เลยทับเบิดที
อยู่โรงหมอ อยู่โรงหมอเพิ่นก็หายก็อายหมู่อีกเขาว่า
จักหงหมอบ่หงหมอเลย
จั่งใดเขาเว้าเออบัดตอนนั้นเด้คือบ่ย้าน <laughs> เอ้าเขาเว้าหะ
หายหอนหมอเพิ่นเลยค่ะ
หายฮอดหมอพู้น
บ่ได้ชนนะ